สวัสดีครับผมพบพ้อกันแล้วครับกับช่องเชนจังนะครับ มื้อนี้ก็อยู่ วัด อยู่ไสก่อน
ตอนนี้ก็อยู่ทุ่งศรีเมืองนะคะจ้ะ
ทักทายหน่อย บ่ทันฮอดอยู่
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ทุ่งศรีเมืองนะคะ มา
เบิ่งงานแห่เทียน
งานดูงานแห่เทียนนะคะ
แม่น ครับผมเดี๋ยวผมสิพาไปย่างเบิ่ง
แห่เทียนพรรษาประจำปี2565นะคะ
ครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งข้างในเนาะ
บ่มีหลายปีแล้วเนาะตั้งแต่โควิดก็ 4-5 ปีแล้ว
แม่น ไปเบิ่งข้างในพู้นไปทางพู้น ย่างไปเลย เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับผมงานแห่เทียนครับปีนี้ครับพี่น้องครับ ฝนก็เริ่มตกรินปรอยๆแหน่หน่อยหนึ่ง
อันนี้ของคูโบต้าเจริญชัย
เออย่าง ย่างเลยย่างเลย โอ้ ย่าง เทียนใหญ่ครับโอ้ เทียนงามเลย ตอนนี้ก็กำลังสิแห่เข้าไปวัดทุ่งศรีเมืองครับตอนนี้ก็แห่อ้อม เมือง นี่
อันนี้วัด เออมื้อนั้นนะอยู่ไปเบิ่งอยู่
ติดสายไฟวะไปย่างไปเรื่อยๆปะ ย่างไปเรื่อยๆ
ข้อยอยากขี่ม้า
ฮะ
ข้อยอยากขี่ม้า
บ่
อันนี้ข้อยอยากขี่ม้า
ย่างไปเบิ่งพู้นปะเดี๋ยวก็สิพาย่างเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง บรรยากาศ ฟ้าครึ้มๆแหน่ฝนมีฝนปรอยๆ หลายขบวนอยู่ คนก็หลายประมาณ10กว่านี่มั้ง เดี๋ยวพาดูชมนะครับ
พู้นอยู่ทางพู้นอีกสุด
ฮะ ไปย่างเบิ่งไปเรื่อยๆไป นี่ครับผมพาชมบรรยากาศ เทียนแห่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มื้อเข้าพรรษาวันที่14
รถไถ 57พู้นตั่วนี่จั่งสิลากได้
ย่าง ไปย่างเรื่อยๆ ย่างเบิ่งเรื่อยๆ ป๊าดคืองามแท้วะ เดี๋ยวลบมาจั่งมาถ่ายรูป
เขาเจ้าคือต้นแจ๊
<laughs> เดี๋ยวลบมาจั่งถ่ายรูปไปย่างไปเรื่อยๆย่างไปจนสุด เดี๋ยวนะครับผม เดี๋ยวนะครับ อ๋อ ไป โอ้วัดใต้ท่านะครับ ถ่ายรูปบ่ให้ยืนหันได้ถ่ายรูปไหม โอ้งามเลยครับพี่น้องครับกำลังย่างมาได้ครึ่งหนึ่ง นี่ ถอดแมสออก โอเค ป๊าดเบิ่งเบิ่งเบิ่งใกล้ๆ โอ้เทียน งามเลยเนาะ ตอนนี้ก็แห่เข้าไปวัดทุ่งแม่นบ่
แม่น
แห่ไปวัดทุ่งนะครับวัดทุ่งศรีเมือง ตอนนี้คณะขบวนเพิ่นติด น่าจะติดสายไฟไปบ่ทันได้ ไปย่างไปจั่งซี้เดี๋ยวสิพาชมเบิ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาเดินชมดูนะครับ งามเลย
มีแต่อันงามๆมีแต่อันงามๆคันข้อยเป็นกรรมการข้อยตัดสินใจบ่ได้ดอก
ฮะ บ่ว่านะ พาย่างไปดูเลย นี่ครับผม ตอนขบวนแห่อยู่ข้างหน้าเพิ่นติดอยู่นะครับติดสายไฟก็เลยไปบ่ทันได้อยู่ ติดสายไฟอยู่นะครับผม โอ้นี่วัดอำเภอน้ำขุ่นเนาะ อำเภอน้ำขุ่นก็มานะครับผมส่งเหมือนกัน แต่ละอำเภอนะครับนี่ครับโอ้ ไปพาย่างไป
งามเว้ยเดี๋ยวไล่หนีก่อน
งามเลยครับ พุ่นนะ ไป กำลังแห่มาเรื่อยๆ แต่ขบวนข้างหน้ามันติดสายไฟอยู่ ให้ถ่ายพี่น้องให้เบิ่งเนาะผู้ใดที่บ่ได้มาเนาะครับเนาะ ก็เดี๋ยวก็สิมีตอนกลางคืนอีก กลางคืนอาจสิงามกว่านี้อยู่โอ้พุ่นน่ะ หน้าฮ้านอยู่พุ่น ย่างไปบ่ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ ไปบ่ได้ดอก
มันเก่งมาก
<laughs> ไป เดี๋ยวก็สิย่างกลับนะมีครับมีซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับขบวนก็สุดอยู่ประมาณนั้นเนาะ ครับแต่ละขบวนก็ งามครับพี่น้องมันนะ โอ้ นี่ไงเนาะเดี๋ยวถ่ายพี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ขบวนมีแต่งามๆเลย นี่ครับผมเทียนพรรษาอุบลราชธานี อันนี้อำเภอ เราเสือโกก
ไอ้ เขียนไปอะเพ้นวะ
อันนี้เรา เห็นอยู่เห็นอยู่อันนี้เราเสือโกกก่อน เราเสือโกกก็งามเลย ส่งแต่ละอำเภอนะครับผม
อำเภอพ่อข่อยก็ส่งระหว่าง
แต่ละอำเภอของจังหวัดอุบล
หุ่นเบิ่งถึงเขากำลังเอาออกมาหุ่น
ไป กำลังออกมาเรื่อยๆวะ บรรยากาศครึ้มฝนครับครึ้มฝนครึ้มฟ้า แต่ข้างขบวนข้างหน้าเพิ่น ติดสายไฟไปบ่ทันได้เนาะครับเนาะก็เห็นอยู่ซ้ำนี่แหละครับผมขบวนยาวอยู่ครับพี่น้องครับ ก็ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งก็ประมาณนี้ครับผม พูนขบวนกำลังนำมาเรื่อยๆ ไปย่างมาครับพี่ ไปเบิ่งข้างหน้า เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งลบเลยนะครับ งามเลยครับ งามเลย อันนี้วัด มหาราม ไปครับพี่น้องครับ ย่างเบิ่งเรื่อยๆ เดี๋ยวถ่าย เบิ่งยามแลงก่อนนะครับผมจะไปถ่ายบรรยากาศอยู่หน้าทุ่งศรีเมืองตอนแลงนะครับเนาะจะเป็นเขาก็สิส่องแสงไฟก็สิงามกว่านี้อยู่ครับตอนนี้ก็กำลังแห่กันนะครับผม ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ไปยืนหันเดี๋ยวถ่ายรูปให้ไป ยืนหันถ่ายรูปให้ อ๋อขอบคุณนะครับพี่น้องครับ เอาแมสลงเนี่ย หนึ่งสอง งามเลยครับ โอเค เทียนพรรษา ครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับก็คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ เพิ่นกำลังแห่เทียน เทียนประกวดเนาะครับเนาะกำลังจะเข้าไป ทุ่งศรีเมืองเนาะครับเนาะ ก็พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ เอาบรรยากาศแค่นี้มาฝากพี่ฝากน้อง โอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบาย